สวัสดีครับทุกคน วันนี้ ผมจะมารายงานคนนี้กันครับ เพราะเนื่องจากว่าเขาทำคอนเทนต์เบื่อ the float มากเกินไป ผมจึงทนไม่ไหว ผมก็เลยรายงานเขาแม่งเลย ถัดไป นี่ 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 รายงานหมด ฮ่าฮ่าคราวนี้แหละไอ้เหี้ยหวานเจี๊ยบไอ้สัตว์ <laughs> หวานเจี๊ยบไอ้เหี้ยหวานเจี๊ยบไอ้สัตว์หวานเจี๊ยบไอ้เหี้ย โอเค อย่าลืมขอบคุณผมด้วยแหละ โอเค วันนี้ โอเค มันก็ประมาณนี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องบ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผมเพราะผมรายงานเขาเรียบร้อยแล้วล่ะ ไปตายไส้สัตว์ ไอ้สาระเลว